สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนติดตั้ง Linux Server นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ อย่างแรกก็กดสร้างนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกแผ่นเซิร์ฟเวอร์ครับ แล้วก็ติ๊กถูก ก็กดข้ามได้เลยครับ นี้เลือกพื้นที่ในไดรฟ์นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นให้กดเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือก Install นะครับ ให้เรากดเลื่อนลงผ่านปุ่มคีย์บอร์ดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เลือก Time Zone เวลานะครับ จากนั้นให้เลือกทวีปเอเชีย แล้วก็เลือกประเทศไทยครับ จากนั้นเลือกภาษาที่ใช้สำหรับการเขียนคำสั่ง ต่อไปเลือกภาษาสำหรับการใช้แป้นพิมพ์นะครับ ขั้นตอนต่อมาเป็นการกำหนดชื่อคอมพิวเตอร์ครับ ถ้าตั้งเสร็จแล้วกดต่อไปได้เลยครับ อันนี้กำหนด Domain Name นะครับ อันนี้ให้กำหนดรหัสผ่านครับ ให้กดแท็บเพื่อไป Continue นะครับ ส่วนหน้านี้ก็ให้ยืนยันรหัสผ่านเดิมนะครับ อันนี้กำหนดชื่อผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็กำหนดรหัสผ่าน หลังจากนั้นให้ยืนยันรหัสผ่านอีกทีหนึ่งครับ นี้จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับ partition ของไดรฟ์นะครับ นี้ก็จะเป็นเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะสร้างนะครับ หลังจากนั้นระบบจะสร้าง partition แล้วก็กดเพื่อไปต่อเลยครับ ให้กด Yes นะครับ อันนี้ให้ตอบ no ครับ ก็ no อีกทีนะครับ อันนี้ให้ตอบ no นะครับ นี้จะเป็นการเลือกซอฟต์แวร์สำหรับผู้เริ่มต้นทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี้กด Yes นะครับ เลือกบูตไปที่ Dev เอส ดี เอ ครับ แล้วก็กด Continue ก็สำหรับการติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ